ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม ในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธอ อยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลย หน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอ ไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลย อยากหนีฝนพรำไปกอดเธอฉัน